Moe Traveller มาแล้ววันนี้เรามาอยู่ที่งาน KMUTT Hyde Park จัดโดยม.พระจอมเกล้าธนบุรีซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์มากไม่รู้เรื่องนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ ตามมาเลยครับเพราะว่าเนื่องจาก ไม่รู้เรื่องจริงๆว่ามันมีงานแบบนี้อ่ะมารู้กันว่ามีอะไรบ้างโปสเตอร์ ก่อนประชาธิปไตยจะเบ่งบานนี่คือสัญลักษณ์ของปี 63-64 ที่ผ่านมาก็จะมีสัญลักษณ์คือชู3นิ้ว แล้วก็เก้าอี้ นกพิราบแล้วก็เป็ด นั่นคือสัญลักษณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปี 63 ผมเองก็เคยไปเหมือนกัน ก่อนประชาธิปไตยเบ่งบานคือนิทรรศการ ที่จะพาทุกคนสำรวจต่อสู้ตั้งแต่ 14 ตุลา 16 พฤษภาธมิฬ การต่อสู้ 63 รวมถึง เมษาพฤษภา 53 ด้วยเรามีการเรียกร้องทั้งหนังสือพิมพ์อุปกรณ์รณรงค์ข้อความประท้วงภาพแล้วก็เพื่อระลึก ถึงเพื่อนนักศึกษาเสรีภาพและประชาธิปไตยของสังคมเพื่อให้มีการซึมซับเรียนรู้และพึงระลึกว่าความอยุติธรรมได้เกิดขึ้นทุกยุคสมัยยังคงอยู่เพื่อไม่ให้เราลืมเราท้อ และไม่สิ้นศรัทธาก่อนวันประชาธิปไตยจะเบ่งบาน 26-27 มกราคมของมจท.อันนี้คือเป็นหนังสือเก่า น่าจะประมาณสัก 14 ตุลา 16 อันนี้ให้อ่านเอาเลยเองเลย ส่วนอันนี้เกิดจาก 6 ตุลา 19 คือการสังหารหมู่ นะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันตอนนี้เราอยู่ที่ตึก LX นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ รัฐธรรมนูญของคนจน
นะครับประมาณ15 จังหวัด ใช่ครับ
ถ้าอ่านไม่ออกสามารถกดโพสต์ได้นะครับ
ถูกต้องเลยครับโดยเราเป็นนักศึกษาที่เข้าไปร่วมทำงานด้วยแล้วก็ก่อตั้งโครงการขึ้นมาเพื่อจะผลักดันประเด็นบางอย่างครับ
ทำไมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ลองอ่านเอา
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทางด้านการศึกษาเนาะแล้วก็มีโครงการด้านสิ่งแวดล้อม
มันสำนวนที่ว่าแพ้เป็นรัฐชนะการเป็นฝ่ายค้าน
ทุกด้าน
เป็นอย่างนี้จริงคือแพ้เป็นพระชนะเป็นมารประมาณนี้
ว่าตอนที่ทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเราเล่าสักเคสหนึ่งได้ว่าเป็นยังไงบ้างที่ทำ
สังเกตได้เลยว่าตัวนี้คือตัวสวแล้วก็ตัวนี้คือพวก
จากการที่ทำผมมีเคสหนึ่งแล้วกันครับเป็น
สว ตรวจสอบไม่ได้ถอดถอนไม่ได้เสรีภาพไร้เสรีภาพ ตอนนี้ไอ้พวกที่รังเกียจเสรีภาพได้ ปิดล็อกโปรไฟล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วตลกยุบพรรค ขังตัดสิทธิจริยธรรมแบบใดอ่านเอา อันนี้ภาพวาด 6 ตุลา 19 แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่น ผู้ใหญ่ปะทะเด็ก งานนี้ ประกาศคนหาย อันนี้อ่านเอาใครที่เกลียด ประชาธิปไตยก็ ต้องทำใจหน่อย ยกเลิกสวไม่ได้ประชาชนไม่ได้ชอบเลือกประเทศอ่านเอา
ใช่ครับ ซึ่งสิ่งที่ทำนะครับมันก็เป็นการจัดค่ายอบรมนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยนอกจากการให้ความรู้ตรงนั้น
แล้วก็นี่
เรายังมีการเก็บข้อมูลระยะยาวนะครับว่าหลังจากนั้นนะครับเด็กถูกอบรมมีการต่อม.4 จริงๆไหม
ผมก็คือติดตามผลด้วย
อันนี้เป็นหนังสือเคยทำเป็นหนังสือของอาจารย์บุปผานะ
อบรมด้วย ข้อดี ที่ต่อม.4 กับตัวเราแล้วก็
ชื่อบุปผาอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นปกออกมา
แล้วก็ไม่ได้ไป ติดตามว่าเฮ้ย
แล้วก็โปสเตอร์
เห็น
14 ตุลา
หลังจากที่อบรมไปแล้ว
อันนี้เป็นเรื่องจริงของสหายใบไม้แล้วก็อาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะทำให้มันเป็นโครงการที่แค่ยกเลิกไปสอน
นามสกุลประเสริฐกุลไม่ใช่วรรณสิงห์
แล้วก็จบ เราดูนะครับว่า
อยู่ฝ่าย
บ้างถ้าเราเก็บ
พรรคปชน.
น้องครับลงทะเบียนได้นะครับ
อ๋อเสกสรรประเสริฐกุล
มีเด็ก
ประชาธิปไตยจมน้ำ
ที่เดินผ่าน
14 ปี 14 ตุลาอันนี้คือเมื่อ
สามารถลงทะเบียนร่วมงาน ก็นั่งฟังพวกเรา
10 ปีก่อน
แสดงความคิดอย่างเสรี
และจำได้คือปีที่แล้วเสกสิทธิ์
ผมเมื่อกี้ตกใจนะครับ
แย้ม สงวนศักดิ์เคยมา
หลังจากที่ทำโครงการเสร็จ
ให้ปราศัย
ผลมันทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกอยากเรียน
ช่วงสั้นๆในคลิปสั้นทางโลกนี้เดี๋ยวผมจะลงไปไว้ให้
หรือมันมีปัญหา
ตอนนั้นถ้าเราจำข้อมูลได้
พื้นที่ศิลปะอันนี้คือพื้นที่แห่งเสรีภาพซึ่งผมเขียนนิยายในจอยลดาเดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิป
จริงๆเด็ก
โอ้ถือว่าเก่งมากเลยนะ
ให้
แสดงว่า
ประชาธิปไตย
ดีก็คือได้ผลดีได้ผลลัพธ์ที่ดีเลย
แล้วก็มีนี่
คือเราอบรมเนี่ยเราอบรมทั้งตัวเองแล้วก็ตัวพ่อแม่
อันนี้วาดรูปน่าจะเป็นรูปวาดไม่ก็ AI นี่แหละ แต่อันนี้น่าจะเป็นรูปวาด ว่าในส่งนี้เพราะว่าเคยใช้ AI มาเจนรูป
ไม่ที่จะเปลี่ยนแปลง
นี่
เพราะว่าจริงๆจากที่เรา
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อ 16 ตุลาคมปี 63 นะเกิดจากอันนี้คือผมเขียนนิยาย เรื่องที่ 4 แต่ว่ายังไม่ได้ลงตอนนี้ลงจอยลดาคือเรื่องแรกคือเรื่อง Lock Out สามารถไปอ่านได้เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้ล่างนี้แล้วเรามาดูฝั่งด้านหลังกัน อันนี้เราจะเปิดต่อเนื่องเลยลาออกเถอะค่ะจะได้ไม่เป็นภาระของประเทศ
ก็คือทำให้เด็กรู้เป้าหมายแล้วก็รู้ว่า
ประเทศตกต่ำในวันที่ Get Out เติบโต
นะครับ
ประชาชนไม่มีอาวุธ
ที่
ผมก็ไม่มีอาวุธ
พัฒนาตัวเองพัฒนาครอบครัวพัฒนาประเทศพัฒนาโลก
ผมมีแต่ปาก เผด็จการเพิ่งรู้เกิดว่ากะลาที่สั้นได้แตกออกแล้ว
นะครับ
เป็นโครงการที่มีประโยชน์ด้วย
น้องการ์ตูนแบบมีประสบการณ์การทำโครงการที่เกี่ยวกับ
วิ่งแฮมทาโร่ที่เกิดจาก
การช่วยเหลืออะไรแบบนี้หรือเกี่ยวกับแบบ
เด็กคนนั้นเป็นกปปส.และมาใส่โทษมา
ปัญหา
เป็นการวิ่งแฮมทาโร่ผมก็ไม่ได้ไปแต่เสียดาย
โครงการ
ถ้าผมไปด้วยก็โอเคสนุกดีนะ
อาจจะยังเป็นโครง
อันนี้อ่าน
ยังไม่เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ทางสังคมแต่มีโครงการที่น้องตูนอยาก
เป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเก่าข้างประชาชนอธิปัตย์
มันเกี่ยวข้องยังไงลองอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
อันนี้ก็คือหนังสือพิมพ์น้ำดียัง
โครงการชื่อว่าโครงการ
ดูใจวัยรุ่น
ลาวสยามอันนี้ยังน้ำดีอยู่
ออกฉายทุกวัน
นักศึกษา
ทุ่ม
โครงการ
หนีไปสวิต
ลักษณะเด่นของมัน ใจวัยรุ่นเนี่ยพี่รู้แล้วว่าการฮิวใจคือทำให้
มรสุมสนามหลวงมหาวิปโยคอันนี้เกิดจาก 14 ตุลา
ดีขึ้น เราทำการใจวัยรุ่นโดยวิธีไหน
ฝ่าทางเลือด พระราชทานเพลิงศพของวีรชนรัฐธรรมนูญสีเรื่องอันนี้คือเป็นหนังสือพิมพ์เรื่องจริงที่เกิดจากหลัง 14 ตุลาแต่ก่อน 6 ตุลานะ
เราอยากจะให้วัยรุ่นรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาด้วย
เรามาดูฝั่ง นี้กันคือฝั่ง
ซึ่งโครงการของเรา
อุปกรณ์ที่
ไม่ใช่ว่า
เกิดจากการชุมนุมปี 63-64 ที่ผ่านมาก็จะมี
และอาจารย์
3 นิ้วตบ
เชี่ยวชาญ
หลอดไฟคล้ายๆกับเนี่ยขออนุญาตหลอดไฟนี้
ก็คือ ผู้
ใครไปดูคอนเสิร์ตอายุมิฮามาสกิก็จะรู้เลยก็จะดึงแบบนี้
ทำให้คนที่เจอปัญหา
เนี่ยประมาณนี้เหมือนกันเลย
เนี่ย ในพรุ่งนี้ได้
อันนี้ก็เป็ด ผมเคยมีตุ๊กตาเป็ดแต่ตอนนี้น้องเอาเป็ดทิ้งแล้ว โน้ตบุ๊ก
ใจวัยรุ่นค่ะ
อยู่ใจวัยรุ่นครับ
ถูกทำลายหมดแล้ว
ของเรา
นี่
หน่วยงาน
อันนี้พัดให้มันจบที่รุ่นเราสเก็ตบอร์ด
แสดงว่าคุยกันเข้าใจง่าย
แล้วก็หมวกกันน็อก
นะครับ
แล้วก็สัญลักษณ์สำคัญนี้เกิดจาก 17 พฤศจิกายนปี 63 นั่นก็คือ
เราทุกคนต้องมีเรื่องที่มันต้องการ
เป็ด
บางทีเราก็อันนี้ถูกมันไม่เกี่ยวกับ
ห่วงยางเป็ดเขาจะกัน
ซึ่งถ้าเรา
มันจะมีอีกช่วงหนึ่งคือช่วง 18 สิงหาคมก็จะมีรถกระบะกันควันพิษอยู่เอามาดูมขอพอกันทียุบสภา
เมื่อกี้น้องเพชร
บุรพาไม่เลื่อน8 ตุลาเห็นชอบ
ที่
อันนี้สู้เป็นไทยถอยเป็นทาส
เป็นโรงเรียน
กูจะเปิดมึงจะทำไม ร้านอาหารอารยะขัดขืนโอชา
ความสามารถที่
อันนี้คือก๊อปปี้ร้านอาหารอร่อย
ความบอกว่าให้
ก่อนประชาธิปไตยเบ่งบานอันนี้คือบอกไปแล้วเช่นการประชาธิปไตยถูกหยุด
อยากกลับมาเรียน
โดยมีรัฐบาลกั้น
ว่าเราจะอยากทำอะไร
เดี๋ยวมาอ่านตรงนี้จะเป็น
จริงๆเรา
เรามาดูฝั่งนี้
โอ้น่าจะเกิด
เสื้อ
4 ปีเหรอ
นี่ก็คือนี่
ปีด้านบนนะครับ
Justice cannot be for one side alone but must be for both นะ
ตอนนี้
แล้วก็ให้มันจบที่รุ่นเรา มันคงจะจบยากละก็ยังมีไอ้พวก
แต่พี่พูดตรงนะตั้งแต่มาเรียน
กังฉินนักฟ้องร้องตบทรัพย์ค้าความอีก
คือเด็กเราแม่ชอบทำอาสานะ
แล้วก็มีเข็มกลัด
อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วก็ริบบิ้น
ค่ายอาสา
ถ้าเป็นนักเรียนก็จะเป็นริบบิ้นสีขาวแล้วก็
ช่วยเหลือคนแล้วก็ร่วมมือพัฒนาคน
จะมีคนดาราอาวุโสคนหนึ่งก็จะ
เออ
บอกกะนอนแหกบะหมี่อยู่บ้านไปไม่ต้องมาเรียนเด็กเปรตอันนี้แหละคือเรื่องจริง
อันเดียว
แล้วก็มีอันนี้คือวิ่งไล่ลุง
ก็คือส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหานั่นเอง
แต่ตอนนี้เจ้าของวิ่งไล่ลุงกลายเป็นแบกไปแล้ว
ดังนั้นในโครงการที่เล่าให้ฟัง
แล้วก็เสื้อผ้าต่างๆ
เราน่าจะมี generation ที่3ที่4นะครับเราเข้าใจว่าล่าสุดตอนช่วงต้นมีนา
อันนี้คือกลุ่มของไอรอ
จังหวัดน่าน
อันนี้มันน่าจะเป็นบอร์ดเกม
เป็นบอร์ดเกมของทาง iLaw เลยค่ะ
บอร์ดเกมไอรอครับ
ก็คือ
โอเคเดี๋ยว
ย้ายกันแต่ว่าย้ายเหมือนเปลี่ยนสถานที่ถูกต้องครับ
อันนี้คือสุดท้ายนี้ก็คือโต๊ะเขียนระบายความในใจสำหรับผมก็จะเขียนระบายเรื่องอยากได้การศึกษาฟรีแบบสวีเดนคือป้าวันเพ็ญเขาเรียน มากกว่า10 ปีแล้วตอนนี้เขาเรียนมหาลัยแล้วผมอิจฉาเขามากแต่ไอคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือแล้วไปเทรดเงินหลอกตบทรัพย์เนี่ยน่าคิดนะ โอเคนะครับ
อยากรู้ว่าอะไรเป็น
เดี๋ยวเรามาดูไฮปาร์คกัน
จุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่เพชรเนี่ยมาสนใจทางด้านนี้
โอ้ยจริงๆมันแอบจะย้อนกลับไป
ไฮปาร์คกัน
ค่อนข้างนานนิดนึงครับ
ไม่รู้ว่ามันเป็น
หมายถึงเรื่องประเด็นด้านสังคมใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้จริงๆแล้วว่ามันก็ประสานกับเรื่องที่เราเล่าก่อนหน้านี้ที่มี
งาน ไฮปาร์คเนี่ย โอเคครับได้จบ
เรื่องของ ม็อบเยาวชนตอนนั้นด้วยเนาะมันทำให้เราสนใจเพราะว่าอย่างน้อยมันก็คือการเปิดวิสัยทัศน์เรา
โอเคได้จบ การแนะนำรีวิวงาน KMUTT Hyde Park เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม
แต่หลังจากนั้นนะครับเราได้ไปลองทำงานจริงๆในพวกองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร
เป็นกำลังใจให้ด้วยและสามารถบริจาคผ่านโคฟี่เริ่มต้นที่ 11 บาทได้ครับ
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวโรงเรียนหรือมหาลัยครับมันก็เลยพาเรามาสนใจในแวดวงเหล่านี้ครับ
ตามลิงก์ได้ล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าพี่เพชรเนี่ย
สวัสดีครับ